แต่ยังเห็นเพิ่น
สวัสดีค่ะ ช่องครูลี เจ โอ วัน Official นะคะ
อ่า หันไปทาง
วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ฮักนะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอ้ายยาวนะคะ ขอสัมภาษณ์อ้ายยาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะกลับกล่องให้ชมนะคะ แค่แปดนาทีนะคะพี่น้องฮักโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ ที่ลำน้ำเสียวนะคะ ในขณะที่คอนวอยก็กำลังขึ้นเวทีนะคะ ก็จะพาสัมภาษณ์คนน้อยๆนะคะไอ้ยาวของเฮาที่ใหญ่เสมอในหัวใจของทุกคนนี่แหละค่ะตัวเล็กๆนะคะ แต่มารยาทก็ดีดีเป็นตาหักเป็นตาสะออนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทุกคนก็มาให้กำลังใจนะคะ มากดถูกใจในช่องไอ้ยาวให้หน่อยเด้อวันนี้จะขอสัมภาษณ์ไอ้ยาวตัวน้อยๆของเฮานี่แหละค่ะคือของการอ่าอ่าอ่าน้องยาวเอาเลย
สวัสดีครับ
พูดเลยค่ะ
ใช่ครับผมว่ายังไงครับ
อ่าว่าเลยลูกมาอยู่
มาอยู่สาวน้อยเป็นยังไงวะ
เออมี
กะ
แรงบันดาลใจ
เยี่ยมมากครับดีมากเลยครับบอกเลยว่าดีมาก
เออ บัดนี้เป็นจั่งใดน้อเขามาอยู่ครั้งแรกไอ้ยาวมามาอยู่นี่ได้จักเดือนแล้วลูก
หาทุกเดือนแล้วครับ
ห้าหกเดือนม่วนบ่
ครับ ม่วนครับ
เออเอ๊ะ
เพื่อนเพื่อนก็ดีทุกคนเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆก็ดีทุกคนครับ
เออ เออ
ครับผม
แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับมียังนี่
ก็ยังบ่ได้มีปานใดครับ
โอ
ก็มีแต่เละจั่งใดล่ะหน้าเวทีจับไม้จับมือธรรมดานี่ครับ
้ บ่
แม่นครับแต่ว่า
มีผู้สาวยังนี่มีผู้สาวยัง
ยังครับยังครับ
โอ้ยังบ่มีแม่นบ่ตอนนี้อายุเท่าใดไอ้ยาวอายุเท่าใด
ครับผม ยี่สิบเก้าปีครับ
ฮะ
ยี่สิบเก้าปี
ยี่สิบเก้าปีอุ้ยเลขมงคล
ครับผม
มีแต่สิรวยไปหน้าเดะนี่
สาธุครับ
บัดนี้เป็นจั่งใดมาอยู่กับพ่อบอสโจความรู้สึกกับผู้บริหาร
ความ ความรู้สึกอันดับแรกเพิ่นกันเองมากเลย
เออกันเองเพิ่นจั่งใดเพิ่นดูแล
แม่น ใจดีแม่น
อืม
ครับผมใจดีมากเลย
อืม
แม่นแบบจั่งใดล่ะเอาง่ายแบบคือจั่งบ่แม่นลูกน้องจั่งซี้
โอ้บ่แม่นเรื่องน้องแต่ว่าเพิ่นรักอ้ายยาวเนาะ
แม่น
เออ
ก็รักผมก็ผมก็รักเพิ่นคือจั่งพ่อล่ะครับ
อืมรักคือพ่อเนาะพ่อกับพ่อกับลูกอะเนาะ
แม่น แม่นครับ
เออนี่ล่ะคือความสุขที่เราได้มาอยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ศิลปินเพิ่นมีแต่ผู้คักๆเดะเนาะ
ครับผม
อืม
สุดยอดมากครับ
สุดยอดมากยิ่งมาช่วงนี้เป็นจั่งใดอ้ายยาวว่าเป็นจั่งใดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปลี่ยนไปบ่
เปลี่ยนไปหลายครับแต่กี้เคยเบิ่งแต่คลิป
เปลี่ยนไปบ่ บ่
แม่นแบบโอ้แบบ
โอ้
แบบจั่งใดคือจั่งผับ
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็ปรับปรุงอิหยังเปลี่ยนแปลงใหม่
ปรับปรุงใหม่จ้ะ
แม่นแบบสุดยอดมากเลยไฟแสงสี
แสงแสงเนาะ
แม่นแบบว่าแม่นผับแล้วเว้ย
โอ้เหมือนเหมือนเธคเราสมัยใหม่เลยเนาะอืมแสงเนาะ
ว่าแม่นผับ แม่น แม่นครับ แสงสีเสียง
อาอลังการ
แบบอลังการมาก
วู้ยแล้วมีผู้ใดมาเสริมทัพเอ้าบอกให้แหน่เด้อผู้ใดที่ว่าอยู่ในใจเสมอตอนนี้
แบบคล้ายๆแบบ แบบ
ที่เฮ็ดให้สาวน้อยของเราโด่งดังแรงตอนช่วงนี้ อ้ายยาวว่าผู้ใดในวงนำทีม
น้องอุ๋งอิ๋งครับ
อู้น้องอุ๋งอิ๋งบ
แม่นนิ่งเลยครับ
่ เออเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งให้ฟังแหน่เป็นจั่งใดเอ้าเว้าเบิ่ง
มันก็ น้องเพิ่นก็น่ารัก
เออน้องน่ารัก
น่ารักแบบตัวเองอะน่ารักตลกตลกจักหน่อย
เออ
เออ มีมีลูกเล่นจักหน่อยครับ
เออ เออมีมีลูกเล่นมีคอนเทนต์แม่นบ่
แม่น แม่นครับ
เออ
น้องน่ารัก
น่ารัก
น้องก็บ่ น้องก็แบบ แบบว่าอิหยังมากมาย น้องก็แค่น่ารัก
เออ
อือ
เออชีวิตน้องเป็นจั่งใดน้อแบบบ้านบ้านบ่
แม่นแบบบ้านบ้านคือจั่งธรรมดาจั่งซี้ครับ
โอ้ธรรมดาอ้ายยาวเคยไปบ้านเพิ่นบ่
เคยไปสองเทื่อครับ
บ่ไปตอนใดแหน่ล่ะเอ้า
วันเกิดเพิ่น
โอ้วันเกิดก็ได้ไปวันเกิดคือวันที่เท่าใดฮึอ้ายยาว
อือ ผมก็ มันก็โดนแล้วล่ะครับ ผมก็
วันที่สิบสาม
วันเกิดเพิ่นกับอิหยังน้อ
วัน เอ่อกับวันวันที่หนึ่งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญบุญ
กับมื้อ แม่น มื้อเฮ็ดบุญ
เอ่อบุญกฐินนั่นบ่
กับกับไปถ่ายอิหยังโฆษณาสีสาม สามมื้ออะ
โอ้
สามเทื่อครับ
สีสีเบเยอร์
แม่น สามเทื่อ เคยไปสามเทื่อ
อืม โอ้ได้ไปบ้านน้องสามเทื่อ
เคยไป แม่นเคยไปสามเทื่อครับ
อืมบ้านหยังน้อเขาเอิ้นบ้านหยังบ้านน้อง
จำได้แต่บ้านหนองคู
บ้านหนองคูแต่ว่าชื่อของบ้านน้องเขาบ้านบ้านน้องอุ๋งอิ๋งน่ะแต่ว่ามันมีชื่อบ้านหยังนะ
อิหยังน้อ
บ้านหอบหยังน้อบ้านหอบฝันน้องอุ๋งอิ๋ง
อา บ้านของฝันน้องอุ๋งอิ๋ง
เออเอ้ยมื้อก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังอ้ายยาวได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งคลิปตัวนี้บ่จนว่าขันน้ำมนต์แตกกระจายเลยมื้อคืนเอ้าถ้าอ้ายยาว
ยังบ่ได้เบิ่งอยู่ครับ ผมยังไม่ได้เบิ่ง
อุ๊ยบัดหลังเบิ่งเด้อ
ยังไม่ได้เบิ่งอีหลีครับ
ขันขันน้ำมนต์เพิ่นว่ามีมีอิหยังอยู่ในหั้นบางคนก็แนมได้จั่งซี้บางคนก็แนมได้จั่งซี้
ครับผม
เออเขาได้โชคตั่ว
อืมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิย้อนไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวผมสิย้อนไปเบิ่งอยู่
อ้อ
ผมยังไม่ได้เบิ่งอีหลี
เออต้องไปเบิ่งเด้อ
ครับผม
ห่าอ้ายยาวโชคดี
ครับ
มันใกล้มื้อแล้วเนาะ
ครับ
มีความสุขในการอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มี มี มีหลายครับ
มีหลาย
นะ บอกเลยว่ามีหลาย
แต่ว่าประทับใจสุดๆก็คือน้อง
อุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อย
เพชรบ้านแพง
สาวน้อยรัตนาภรณ์เนาะ
แม่น
ลูกผู้ใดรึเพิ่นเป็นลูกไผ
ลูกบอสครับ
ลูกบอสเนาะอู้ยแม่นอีหลี
อืม
สาธุสาธุ
ครับผม สาธุ
ขอให้ขอให้ผมปังๆแหน่ว่าติ <laughs> เว้าเว้าเอาเว้าเอาใส่ควาทะวาจาเบิดเด้เออ
ก็ ก็ขอให้ผมปัง ๆ ก็แบบ จั่งใดครับ ไม่มาก แต่น้อย ๆ นาน ๆ อย่างเงี้ยครับ
เอ อขอให้มีคนมาชมมาติดตามหลายๆ
ไม่มาก แม่นไม่มากเท่าไรก็ได้ แต่ว่านาน
อืมนั่นติล่ะ
ๆฮักฮักน้อย ๆ แต่ฮักนาน ๆ นะครับ
โอ
แม่นครับ
้เป็นที่รักของทุกคนเนาะ
ครับ
อืมน้องก็วางตัวดีนำเนาะ
แม่นครับ น้องแบบว่า
แล้วก็เอฟ ซี ก็จะแม่นหลาย
หลาย หลาย
น้องคือได้เก็บเห็ดซุมื้อเอ้าเก็บเห็ดคือหยังเอ้าอ้ายยาวว่าเอ้า
เพราะนำหน้าเวทีครับ
หน้าเวทีเก็บเห็ดก็คือเงินทิปอืม
เงินทิปแม่น แบบความรักความแพง
แม่น
ความน่ารักของน้อง
แล้วน้องเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่แบบเป็นจั่งใดเวลาอยู่ข้างล่างก็
ก็แบบเล่น
คือเด็กน้อยเรานี่เนาะ
เล่นคือจั่งเราเด็กน้อยธรรมดา
เออบัดยามขึ้นเวทีเป็นจั่งใดฮึอ้ายยาวว่า
ก็แบบก็ธรรม ใน น่ารัก
เป็นอีกแบบหนึ่ง
แม่น แต่ว่าบอกจากใจว่าน่ารักอีหลี
เออ บ่
ใช่
บ่ซั้นก็คือสิบ่มี FC ติดตามหลายเนาะ
แม่น นั่นแหละ เบิ่งแต่เบิ่งแต่
อืม
FC เพิ่นนั่นล่ะ
FC เพิ่นก็มาติดตามหลายเนาะ
ครับ
บ่ว่าไปหม้องใดพ่อรักแม่รักเนาะค่ะ
ครับผม
ของฝากก็หลาย
แม่น ติดไมค์
ขนมก็บ่อึด
อีหลีครับ
ได้กินของเพิ่นอยู่บ่
เคย เคยได้กินอยู่ครับ
โอ้เคยได้กินอยู่ โอ้ยสุดยอดเลยอานี่อ้ายยาวบอกถึงความในใจเด้อพี่น้องเด้อว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นที่รักของทุกคนเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นที่รักของ FC
เพิ่นก็มาให้อยู่ แม่น ทั่วโลกด้วยอะ
นะคะ
ผมบอกเลยว่าทั่วโลกก็ว่าได้
เออ ทั่วโลกก็ว่าได้ ตอนนี้เพลงเพลงใดดังเอ้าอ้ายยาวว่า สาวอิหยังนะ
ผมเหรอ สาวส่ำน้อยคอยฮัก
โอ้สาวส่ำน้อยคอยฮักเด้อพี่น้อง เข้าไปชมให้ได้หลายๆจักสามสิบล้านวิวพู้นล่ะเนาะ
ล้าน ยอดวิว แม่นครับ
เออแล้วเพิ่นสิสร้างภาพยนตร์เรื่องหยังเพิ่นสิเป็นนางเอกรึเป็นหยังเป็นตัว
คายอ้อครับ
คายอ้อบ่
ครับ
บัดนี้มีไอ้ช่องวันสามสิบเอ็ดจะมาให้แสดงจอแก้วมันเรื่องหยังฮึเอ้าถ้าแม่นรู้เรื่องเอ้าถ้าตามจริงเอ้า <laughs>
ผมยังไม่ อันนั้น เพิ่นสัมภาษณ์อยู่แต่ว่าผมยังไม่ไปฟัง
สงคราม สงครามหมอลำนะคะ
ครับ
จะถ่ายทำเดือนพฤษภาเด้อไอ้ยาวเด้อนี่ล่ะเป็นความรู้ที่ครูลี่ติดตามน้องจริง ๆ ก็จะได้เข้าไปชมไปให้กำลังใจ
ครับ
ก็ขอขอบคุณไอ้ยาวหลายๆ
ผมขอบคุณคือกัน
ขอให้ปังๆ
สาธุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตลอดไปเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
ครับ
สาธ
เช่นกันครับ
ุสาธุ
เช่นกัน ครับ
จ้า สาธุนะคะเนาะเอาล่ะค่ะ พี่น้องคะขอไทยไทยกับไอ้ย่าวสองคนนะคะอ่านี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลูกชายคนหนึ่งนะคะฮักไปหม่องใดก็คุยกัน ถือข้อกันนะคะ ขอให้ไอ้ย่าวเฮาปังๆผู้มีกระแสคือผู้นี้เด้อฝากพี่น้องสุคนนะคะ
สาธุ
เข้าไปชม เข้าไปกดติดตามในช่องอะไรเนาะช่องหยัง
ยาวลำเพลิน Official ครับ
อ่ายาวลำเพลิน Official เข้าไปกดติดตามชมคลิปให้ไอ้ยาวพอได้ค่าขนม
ครับผม ครับผม
ค่าน้ำเนี่ยเด้อนะคะซอยเหลือกันนะคะ
ครับ
คนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ขอเป็นกำลังใจให้นะคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บอ่าสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บาย
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO วัน Official ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับ